นี่ย่างสวยไหมหมื่นหมื่นสวยไหมหมื่นหมื่นสวยไหมนี่ สูตรฟินเลยจ้า
เอาอะไร มันแค่มันมีปะเรื่อยอยู่
เธอเอาอเล็กมาอีกสิลูกสาวกินอเล็กดีอยู่อ่ะ
ไม่รู้เออ
เอาอเล็กมา
ไปไหน หนูชอบกินอันเล็กเหรอ ก็มันมีแต่อันเล็ก ก็มัน
ไม่ อันใหญ่นี่ไงลูกเพิ่งจะย่างเสร็จ
แต่อันเล็ก ไปไหน
ถึงแข็ง
ไปด้วย
อ่ะ
สาวด้วยว่ะ กลัวข่อย
ภาษาวัยรุ่น
กลัวข่อยเศร้านั่งตรงนั้นละ
อืม
อ้าย
ย่างเสร็จก็จะลงนะทุกคนเพราะว่าจะกินค่ะ เดี๋ยวย่างเสร็จก่อนนะคะ
เธอบ่พริกหมูเลยเจ๊
เอาฉันก็นึกว่าเธอพริก
ไม่จนไม่โอ้ยสั่นกลับไปร้อยเอ็ดเจ็ดด้านน้ำ
ฉันก็เบิ่งแต่ลูกชิ้น <laughs> ฉันเห็นเธอนั่งอยู่ฉันเลยว่าได้พริก
นั่งตอนใดเดี๋ยวนี้สรุปไปฮอตประเทศอันยุโรปแหละ
เออป่านาเราก็เสียบน้ำเหรอ
วะ เราดูไหมขาเกา
โอ้ ขอบคุณนะจ้าขอบคุณคุณยายขอบคุณเมินสายลาสารคามนาไม่ตอง ไอเคนคุณโรสนะคะ ใส่แล้วไปแล้วมั้งระวังมานานแล้ว <laughs> ระวังเนี่ยมาแล้วไปแล้ว
ไป ป้าน้องเมิน
พี่อ้อม
น้ำเก๊กฮวยว่าไอเคสไอเคสไปแล้ว
เหลือ
ไอเคส เอาโอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ได้โทรศัพท์บ่ได้
พี่เก๋ไปใส่บ่มากินลูกชิ้นว้ามื้อนี้
ว่าสิว่ามาหมดมือ
เธอ เธอทำอะไรอ่ะ <laughs> ลูกชิ้น
แซ่บบ่ลูกชิ้นฮะ
มันน่าจะกินบางนี้เธอ มันห่อนอยู่ แต่ฮอนดอกโอเคอยู่นะ
น้ำจิ้มบ่แซ่บต้ม
ซิมแล้วเหรอ อันน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่เขาเอาเฮ็ดมาเด้
อันนั้นน้ำจิ้มไก่
บอก
ป้าเพิ่นเอาไปเฮ็ดสูตรเฉพาะเพิ่นไปได้ละสูตรเฉพาะเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่กิน
อืม โอ้ย
อ้อยกว่า
ป้าชนะอุ้ยตายยุงกัดป้าชนะสวัสดีค่ะ มากินลูกชิ้นนะคะเหลือเวลาอยู่เจ็ดนาทีนะคะก็จะลงแล้วนะคะย่างย่างยังไม่เสร็จนะคะก็เลยอ่ายังไม่ลงนะคะ ปิกนิกค่ะปิกนิก เป็นการย่างย่างไปกินไปนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่วันนี้อ่าเรา <laughs> ฉลองไม่ถูกหวยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเลี้ยงกินเพราะถูกหวยไม่ใช่นะคะ ถูกหวยกินค่ะ <laughs> คุณยายทักทายแก้ว ยังไม่กลับพรุ่งนี้ค่ะป้าชนา นอนเอาแรงอีกสักหนึ่งคืนก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ ฝนมันรินๆทั้งวันเลยอะค่ะป้าชนา ฝนไม่เป็นใจเลยช่วงนี้ ก็เลยพากันกินกินแล้วก็พากันนอน <laughs> มาอ่าบวมแข่งกันนะคะ
คุยกันแล้วก็หลับ
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
แต่รับก็เชิญบอกตอนเล่นค่ะ
ฮะ
แต่รับก็เชิญปะ
เออ กินแล้วพากันอิ่มแล้วก็นอนแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบดูตัวเองในกระจก โอ้ย แม่เจ้าพุงล้วนๆเพื่อออกมาย่างอีกไหม
น้ำพอแล้วยางหมูหมูครับ
ไม่เขาก็จะบอกว่าย่างหมูฮะเลยนี่นะคะทุกคนนี่ผลงานนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าอ้วนไปมา อ้วนมาไป
อันซื้อภาษาอังกฤษไหมอ่านดังไหนเธอ อันนี้ย่างหมูนะทุกคน
แซ่บๆได้หมูฮะบ่เหนียวได้เด้อตัวหยับได้
เหรอ โอ้โอ้โอ้
แต่มันจะสุกแต่ปลายนะเด็
อันนี้ย่าง
ต้นไม้ปลายดำ
อ๋อ